กดเมนูอะไรไม่ได้ ผมว่าจะ OTA up อะไรก็ไม่ได้
OTA ค้างเมื่อสักครู่ที่เห็นบนหน้าจอเนี่ยแหละ OTA แล้วอาจจะปลั๊กหลุด
ครับผม
หรือ OTA ยังไม่เสร็จทำให้ไฟล์ในเครื่องเนี่ยเสียหายได้ เราก็จะมีตัวเนี้ยเป็นตัวแก้ก็คือมีข้อมูลจากโรงงานทำมาให้นะครับก็คือเป็น
นะ ครับ อ๋อครับผม
เฟิร์มแวร์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอเดียกับเฮียเวงวันนี้พี่ปูไม่มาเดินทางไปนู่นนี่นั่นช่วงนี้แกก็เหนื่อยๆหน่อยนึงครับ
อ๋อ เหนื่อยๆนะ
ไม่ใช่เป็นโควิดนะครับวันนี้มีอะไรมาเสนอครับเฮียวันนี้
อ๋อวันนี้ก็มีนี่ไงตัวนี้
เป็นอะไรครับเนี่ย
USB ไม่รู้จักเหรอ
อ๋อ USB Flash Drive
แฟลชไดรฟ์เนี่ยแหละ
ครับ
เราจะมีดูดไฟล์มาอยู่ในนี้แล้วนะ แต่เวลาดูดเราใช้หลอด
อ๋อโอ้
ไม่ใช่ใช่ไหม
<laughs> ทำความสะอาดหรือยัง
อ๋
ทำความสะอาดหรือยังจะทำอะไรต้องทำความสะอาดก่อนนะ
อ ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่ใช้หลอดใช่ไหมอ๋อก็คือ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับต้องทำความสะอาดหน่อย
ก่อนที่จะดูดไฟล์ตัวที่มาซ่อมเขาเรียกว่ามาซ่อมแซมการ OTA ที่ไฟล์มันเสียหาย
อ๋อครับผมครับ
ตัวนี้ไฟล์เสียหาย
ครับ
เราจะต้องมีเฟิร์มแวร์ด้วยนะมาแก้เฟิร์มแวร์เราจะเอาไฟล์ตัวนี้มาใส่ตัวนี้
ครับครับ ครับ
ก่อนที่จะมาใส่แฟลชไดรฟ์เนี่ยเราต้องทำความสะอาดก่อน
ใส่ในแฟลชไดรฟ์ ครับ
ให้เกลี้ยงเลยก็ต้องใช้ซันไลต์ล้างให้เกลี้ยงเลยใช่เปล่า
ไอ้ ไม่ใช่
ไม่ใช่นะอ๋อเราก็ต้องเอาไอ้ตัวแฟลชไดรฟ์ซึ่งไม่มีข้อมูลอะไรทั้งนั้นเอามาใส่
ที่ใหม่ๆไม่มีข้อมูล ในแฟลชไดรฟ์
แล้วก็เอามาใช้นี่แก้ปัญหาตัวนี้
มาดูด แก้ปัญหา
ตัวนี้มันคืออะไรช่างหล่อ
ตอนนี้การปรับปรุงซอฟต์แวร์ OTA นี่พอเครื่องนะครับลูกค้า ได้ส่งมากดเมนูอะไรไม่ได้ผมว่าจะ OTA up อะไรก็ไม่ได้
มัน OTA ได้เปล่าลองดิ
กดไปก็ไม่ได้ไง
เอ้ยเนี่ยมันกดได้
กดได้แต่ก็ทำอะไรไม่ได้
มัน OTA ก็อยู่ในหน้านี้
นะ อยู่อย่างเงี้ย
แล้วกดเมนูไปทางอื่นได้ไหมกดไปทางอื่นได้ไหม
ไม่ได้ นะไม่ได้เห็นไหมไม่ได้ครับกดอะไรก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้นี่แหละสาเหตุนี้แหละ
ปัญหาเกิดจากอะไรรู้ไหมช่างหล่อ
พอรู้อยู่ครับ
พอรู้อยู่ใช่ไหม
พอรู้แต่ว่าพวกนี้มันจะบอกเป๊ะๆไม่ได้
ปัญหาคือ
ปัญหาคือกำลังเปิดเครื่องปุ๊บมันจะขึ้นอัปเดตซอฟต์แวร์ OTA run ปุ๊บเกิดไฟฟ้าดับ นี่ก็ทำให้ขึ้นหน้านี้ได้เลย
สรุปง่ายๆเนี่ยแหละเครื่องเนี่ย
ครับ ครับ
เวลานั้นมัน OTA อยู่เขาก็ห้ามดึงปลั๊ก
ใช่ถอดปลั๊กห้ามเลย
เพราะว่ากำลังจะดึงข้อมูลเข้ามาในเครื่อง
ครับ ครับ
ปัญหาก็คือว่าปลั๊กหลุดบ้าง
ครับ
หรือว่าไฟดับ
ไฟดับบ้าง ครับ
หรือว่า สัญญาณดาวเทียมเขาเรียกว่าสัญญาณไม่แรงสัญญาณอ่อนมันก็ไม่สามารถ
ไม่แรง ครับครับผม
OTA ได้กำลัง
ดู
OTA อยู่
ครับ
OTA ไม่ได้ค้าง
ครับหยุดเลยค้างเลย
เราก็ไปปิดเครื่องพอดี
ครับ
เปิดเครื่องมาใหม่
เกาะค้างเลยครับค้างหน้านี้และนี่หน้านี้ครับ
มันก็จะเป็นหน้านี้ เนี่ยหน้านี้เลยนะครับ
ครับตัวนี้เฮียได้โปรแกรมใหม่มาไอ้ที่บอกเมื่อกี้อยู่ในแฟลชไดรฟ์ตรงนี้
ตัวนี้เขาเรียกโปรแกรมหรือซอฟต์แวร์
ก็ได้ทั้งสองอย่างนะครับ
เหรอ
มัน burn ได้ครับเนี่ยเฮียจะแฝงไว้หน้าเว็บ
ไม่แขวนไว้นู่นนะหลังคา <laughs> ไฟล์ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์เพื่อนช่างเนี่ยดาวน์โหลดได้เลย
อันนี้ก็เสียบได้เลยนะครับตอนนี้เสียบด้านหน้าก็ได้ด้านหลังก็ได้นะครับ
ไม่มันต้องปิดเครื่องก่อนดิ
ครับ
โอ้นี่
โอ้โทษทีครับปิดก่อน
บอกไม่จำเลยนะก่อนที่จะใช้ตัวนี้นะครับ
ครับ
เราดูดไฟล์มาซึ่งเราไม่มีข้อมูลอื่น
ครับมีข้อมูลอันเดียวของ Ideasat
ของอันนี้แหละเราต้องปิดเครื่องก่อนนะครับนี่ปิดสวิตช์แล้วเราก็เสียบไปเลย
ปิดสวิตช์ด้านหลัง มาเสียบด้านหน้าด้านหลังได้นะครับเสียบ
เสียบ หงายขึ้นโอ้โห
โอ้ผมชอบคว่ำ เสียบแล้วเรียบร้อยนะครับทีวีจะหายไปผมเปิดเครื่องดูสิ
ทีวีไม่หายทีวีหายเราดูทีวีไม่ได้
<laughs> ภาพหายภาพหายภาพหาย
<laughs> แม่บอกทีวีหาย
<laughs> ภาพในทีวีหาย
ต้องแซวตลอดแล้วเนี่ยพูดผิดนี่ไม่ได้เลยนะ
นี่ครับมันจะขึ้นโชว์อย่างนี้นะครับ
อันตรายมาก นี่มันคืออะไรเขาเรียกเบิร์น
เบิร์น นะขึ้นโชว์อย่างนี้รอก่อนนะครับตอนนี้เดี๋ยวมันจะทำการประมาณสัก2 นาที3 นาทีประมาณนั้น
ประมาณ 2-3 วันนะ
2 นาที
อ๋อ2 นาทีใช่ไหม
ครับทำกระบวนการเสร็จปุ๊บมันจะดีดกลับมาภาพจะขึ้นปรากฏที่ทีวีทันทีนะครับ
คือจริงๆแล้วไฟล์ตัวนี้มันเสียหายไฟดับหรือว่าดึงปลั๊กเนี่ยปัญหาคือไฟล์มันเสียหายแต่ตัวเนี้ยไฟล์ตัวเนี้ยจะไป
ไฟดับ ไปซ่อมแซมนะ
ซ่อมแซม เฉพาะไฟล์ที่เสียหาย
น่าว่าขึ้นมาแล้วเมื่อกี้ค้างอยู่แต่ตอนนี้ไม่ได้ค้างแล้วครับขึ้นมาเป็นการเปิดปิดเครื่องโดยปกตินะอันนี้ก็รอกระบวนการในการ OTA ครับเนี่ยเห็นแล้วครับเนี่ย
เนี่ย OTA นะ
OTA ได้แล้วครับ
ครับสรุปง่ายๆเนี่ยไฟล์ตัวเนี้ยมีไว้แก้เครื่องที่มีเกิดปัญหาเมื่อสักครู่เนี่ย
ครับ ครับ เมื่อ เป็นหน้าค้าง
มันจะแก้ไขที่เครื่องเนี่ยข้อมูลมันเสียหาย
ครับ
จากการที่เราไปดึงปลั๊ก
ครับ
ข้อมูลไม่สมบูรณ์
ครับผม
ฉะนั้นเราจะเอาไฟล์ตัวนี้มาแก้ไขโดยการที่เอามาเสียบตามที่
แก้ให้เลย
ตะกี้เมื่อสักครู่ที่บอกไป
ครับที่บอกไป
ไฟล์ตัวนี้จะใช้ต่อเมื่อไฟล์ไม่สมบูรณ์
ครับ
ถ้าไฟล์สมบูรณ์ไฟล์ตัวนี้จะไม่รู้จักกัน
ไม่รู้จัก
ถ้าไฟล์เสียหายเมื่อไหร่มันจะรู้จักนั่นหมายความว่าเขาจะทำงานต่อเมื่อเจอไฟล์ที่เสียหาย
ครับผม
มันถึงจะทำงานนะครับนี่เห็นไหมครับ
ครับ รอก่อนเมื่อกี้บูตไปแล้วเรียบร้อย OTA อัปเดตไปเรียบร้อย
เดี๋ยวรอนี่เป็น KU จะช้านิดนึง
ครับ ครับโอเคเรียบร้อย
เรียบร้อยเลยเนี่ยเห็นไหม
มาแล้วอ้าวเฮียสรุปให้ฟังหน่อยครับขั้นตอนมีอะไรบ้าง
ครับ OTA ค้างเมื่อสักครู่ที่เห็นบนหน้าจอเนี่ยแหละ OTA แล้วอาจจะปลั๊กหลุด
ครับผม
หรือ OTA ยังไม่เสร็จ
ครับ
ลูกค้าเนี่ยดึงปลั๊ก
ครับ
ทำให้ไฟล์ในเครื่องเนี่ยเสียหายได้
ครับผม
ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีตัวเนี้ยเป็นตัวแก้ก็คือมีข้อมูลจากโรงงานทำมาให้นะครับก็คือเป็น
นะ ครับ อ๋อครับผม
เฟิร์มแวร์เราก็สามารถที่จะดูดไฟล์
ครับ
เฟิร์มแวร์ตัวเนี้ยเข้ามา
ครับ
ใส่แฟลชไดรฟ์
ครับผม
นะครับก่อนที่เราจะไปดูดไฟล์มาเนี่ย
ครับ
เราต้องไม่ให้มีข้อมูลอยู่ในนี้เลยถ้ามีก็ต้องไปล้างให้เกลี้ยงนะครับ
ล้าง ครับล้างข้อมูลออกจากแฟลชไดรฟ์ครับผม
ล้างข้อมูล ออกไป เราก็มาเสียบใส่ตัวนี้แต่เราต้องปิดเครื่องก่อน
ครับครับ
นะครับปิดเครื่องปุ๊บแล้วเราก็
ครับ ปิดเครื่องปุ๊บ มา
เสียบเข้าไป
นำแฟลชไดรฟ์มาเสียบ
นะครับ เสียบไปแล้วก็เปิดเครื่องจะทำการตรวจเช็คว่ามีไฟล์เสียหายไหมถ้าไฟล์เสียหายปุ๊บมันก็จะ
ครับ มันก็จะรันให้เลย
ทำการ burn ที่เราเห็นนั่นแหละ
ครับผม
นะครับเอาข้อมูลจากตัวแฟลชไดรฟ์เข้าเครื่อง
ซ่อม
ก็เรียบร้อย นะครับ
ง่ายๆเลยง่าย
เราก็จะสามารถดูได้ใหม่ได้ OTA ได้ใหม่
ๆครับอ๋อง่ายอันนี้ง่ายมากเลย
เหมือนเดิม ก็ใช้ได้ปกตินะครับ
ครับผมโอ้อันนี้เยี่ยมเลยไม่ต้องยุ่งยากอะไรเลย
ครับ เฟิร์มแวร์ตัวเนี้ยเราจะฝากไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ
ครับ อ๋อ
นั่นแหละนั่นแหละนะ
ให้บรรดาผู้ชมผู้ท่านช่างหรือว่าเกิดปัญหาตัวนี้ไปเอาข้อมูลตรงนี้ได้เลย
ดีกว่าที่เราจะต้องไปอัพผ่านคอม จะเสียเวลาด้วย
อ๋อครับครับใช่แต่ก่อนเนี่ยอัพพันคอม
แล้วอะไรเปล่าเครื่องรุ่นนี้ปัญหาคืออะไรเปล่าก็ไม่มีสายที่จะอัพเพราะว่ามันจะมีขาอยู่
ครับ อ๋อ สี่ขา
สี่ขาเนี่ยมันไม่มี
อ๋อ ไม่มีตัวนี้ไม่มี
เราต้องเปิดเครื่องด้วยแล้วก็ต้องใช้ไอตัวแผ่นปริ้นอะที่เราแจกไปพวกนั้นอะ
ครับอ๋อ ตัวแปลง ครับครับผมแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
ต้องเอามาอัพซึ่งจะใช้เวลาเสียเวลามาก
ครับ
นะครับเพื่อนช่างนะครับถ้าเจอปัญหานี้เพื่อนๆช่างลองไปทำดูนะครับ
สำหรับ EP นี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากสับตะไคร้ใบมะกรูดพวกผมด้วยนะครับสวัสดีครับ